สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ถือฤกษ์งามยามดีเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา กับการเปิดตัวแบรนด์สินค้า น้ำปลาร้าคำแพน ณ ตำหนักพระพิฆเนศคลอง 6 โดย CEO คนเก่งน้องใหม่คุณสวพร ได้ควงสื่อมวลชนเปิดใจถึงก่อนหน้านี้กับการทำธุรกิจร้านอาหาร เจอผลกระทบจากโควิด จนต้องชะลอตัวลงทำให้คิดค้นหาหนทางต่างๆ จนได้มาหากับอาจารย์เจมส์ได้ดูดวงและให้คำแนะนำจนสามารถลงทุนทำน้ำปลาร้าคำแพนได้ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาสูตร และใกล้วางจำหน่ายเร็วๆนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดตามได้จากแฟนเพจ Facebook น้ำปลาร้าคำแพน และสำหรับท่านใดที่สนใจไปมูเตลูสามารถไปได้ที่ Facebook Fanpage หมอเจมส์คลอง 6 ดูไปด่าไปค่ะ
คืออย่างแพนนะคะ ก็คือแพนเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารค่ะ ก็คือเป็นร้านหมูทอดแหละ คือก่อนหน้านี้ก็คือมันมีอย่างที่ทุกคนทราบ มันก็คือจะมีเรื่องของผลกระทบของโควิดเนาะมา2รอบ3รอบ แล้วมันทำให้ธุรกิจของแพนอะดูแบบ soft ลง เหมือนกับเราเริ่มแบบ อ่ะหาหนทางแล้วจะทำยังไงไปต่อ เพราะว่าเรามีภาระทั้งลูกน้องค่าเช่าที่เข้านั่นนู่นนี่บาบาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีแบบ อ่ะเหลือสุดทางสุดท้ายของเราแล้ว ก็เลยมีคนแนะนำมาหาอาจารย์เจมส์ค่ะ อาจารย์เจมส์เสร็จก็เลยมานั่งพูดเรื่องราวของร้านนั่นนู่นนี่ให้ฟังอะค่ะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยเริ่มต้นจากการมูลงนะ ลงนะเสร็จ อ่ะดูดีขึ้น ก็เลยเริ่มมีเงินขึ้นมาแบบสวนกระแสไปเลยอะค่ะ ก็มีแบบได้ออกรายการอื่นบ้าง ที่แบบทำให้เรามีรายได้ของร้านเพิ่มขึ้นมา แล้วนะตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรดีๆ ก็คือแพน จัดเต็มเลยกับอาจารย์ ก็คือจะเป็นแบบพวก เนี่ยค่ะ สักลายมืออะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้แพนก็มีเงินจนถึงขั้นแบบมีคนอุปถัมภ์เข้ามาอะไรในเรื่องของเวลาเราขอพรเนาะ เวลามาลงกับแกก็คือแพนอะก็เลยมีเงินจนเก็บเงินได้เงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาทำน้ำแบรนด์ปลาร้าตอนนี้คือทำแล้วแต่ว่าคือยังไม่เสร็จ ก็เลยชื่อว่าเป็นน้ำของชื่อแบรนด์ก็คือน้ำปลาร้าคำแพนนะคะดีขึ้นมากมากของมากที่สุดค่ะ ก็คือแบบไม่รู้อะก็คือดีจริง ๆ จนชีวิตแบบพลิกผัน เพื่อนๆใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยทักมาเยอะมาก บอกว่าเฮ้ยทำไมแพนดูแบบมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไปทำอะไรมานั่นนู่นนี่แพนบอกเอ๊ะแพนก็ดูเฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันมีที่แบบ ที่เรานอกจากไหว้พ่อไหว้แม่แล้วอะเนาะก็มาที่นี่แหละค่ะ ก็มีตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมีไหว้ทุกปีเราไม่จำเป็นต้องไปไกลก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เลย
ในตอนนั้นนะคะ คือน้องบอกว่าก็มันที่สุดแล้วเนาะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วก็มีคนแนะนำน้องเขามา น้องเขาเลยบอกว่า มีคนเคลมมาบอกว่าอาจารย์เนี่ยสามารถทำให้เขาดีขึ้นได้เขาก็เลยคิดว่าอาจารย์พอจะพลิกชีวิตให้เขาดีขึ้นได้ไหมเราก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าอาจารย์อาจจะเปลี่ยนพื้นดวงชะตาทุกคนไม่ได้แต่อาจารย์มีวิธีเสริมให้ได้คุณต้องทำแบบนี้นะแล้วก็ไปดูร้านให้เขาในช่วงนั้นที่มันแย่ๆอยู่ก็เลยไปปรับร้านให้เขานิดนึงแล้วก็เสริมให้นิดนึงแล้วก็อยากให้วาทศิลป์ดีวาจาดีงั้นลองลงนะไหมเผื่อลูกค้าจะติดขึ้น แล้วก็พอลงนะไปแล้ว เราได้ดูพื้นดวงแล้วเราบอกว่าระวังนะเดี๋ยวจะได้ออกรายการนะ
ใช่
แล้วมันก็ได้จริงๆพอนางได้มานางดีใจมากก็ 2-3 รายการอยู่พอเสร็จปุ๊บนะตอนนี้นางก็เลยบอกว่าอาจารย์เสริมให้หนูอีกได้ไหมหนูจะทำอะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่งก็เลยมาสักลายมือให้กับนางพอสักลายมือเสร็จปุ๊บนางก็มีคนอุปถัมภ์ในการที่จะทำแบรนด์ของนางต่อยอดไปอีกในช่วงนี้นะคะเป็นพิเศษมันก็มีบ้างเล็กน้อยที่พิเศษกว่าคนอื่นนะคะแต่ว่าพอดีด้วยการที่คุยกันอะไรเงี้ยก็อาจจะเสริมบางอย่างบ้างที่แบบว่าเอ้ยช่วยให้ทำให้แบบพื้นดวงขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างนี้อาจจะมีสักลงน้ำมันบางที่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าบางครั้งการทำสีมันก็ไม่สะดวกในการทำงานในแต่ละคน ฮะก็เลยลงน้ำมันให้บ้างเสริมแบบณเรียกทรัพย์อะไรเงี้ยณเศรษฐีให้กับน้องแพนไปน้องแพนบอกว่าดีมากอะไรอย่างนี้นะคะใช่ค่ะในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราจะเลือกให้เราต้องบอกก่อนว่าบางคนขาดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนิดเดียวจริงๆก็อ่ะเรียกทรัพย์ไปนะณชาลิติก็พอหรือว่าเอาณหน้าทองไปหรือว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจใหญ่เราก็เลยบอกอ่ะลองณเศรษฐีไหมหรือว่าบางคนแค่ปรับเส้นลายมือนิดเดียวเองแล้วก็จะลื่นขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้ไม่อยากจะให้ทุกคนแบบเยอะแยะเกินไปประมาณนั้นอยากให้แบบถือเบาๆไปได้เรื่อยๆสบายๆเงินเข้าดีๆแค่นี้นำอย่างแรกเลยนะคะข้อปฏิบัติเริ่มต้นเลยนะคะใครที่ลงนะกับอาจารย์เจมไปนะคะคือเราจะมีข้อปฏิบัติให้1 2 3อย่างแรกก็คือห้ามถุยน้ำลายลงชักโครกอยู่แล้วนะคะอย่างที่2ก็คือห้ามด่าพ่อล่อแม่นะคะอย่างที่3ก็คือวันนี้มันมีข้อปฏิบัติเพราะฉะนั้นใครที่จะมานะคะก็ทักมาที่เพจได้หมอเจมส์คลอง6ดูไปด่าไปนะคะ
ก็คืออย่างตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะก็คือจะ สานธุรกิจต่อก็คือเป็นร้านหมูทอดร้อยล้านเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวตอนนี้แพนกำลังเปลี่ยนร้านอยู่เปลี่ยนสถานที่อยู่อะค่ะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยตามเพจร้านหมูทอดร้อยล้านแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเป็นเพจของน้ำปลาร้าคำแพนนะคะ
บางครั้งนะคะความงมงายมันอยู่ที่ตัวเราค่ะว่าวันนี้เราจะยึดไปขนาดไหนบางครั้งก็มันเหมือนเส้นผมบังภูเขา บางครั้งแค่มาสอบถามก่อนก็ได้หรือว่าเช็คดวงก่อนก็ดีนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องทำตามเราทั้งหมดแต่ก็แค่แบบลองไปทำดูแบบสายบุญปกติทั่วไปเช่นใส่บาตรทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสริมดวงกันไปอันนี้อาจจะช่วยให้ทุกคนแบบเปิดทางได้ดีขึ้นบางครั้งการมูเตลู มันก็มีข้อที่ดีและข้อที่เสียแต่ว่ามูอย่างมีสติบางครั้งจับเงินล้านนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ